สำหรับวันนี้โอก็มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ วันนี้เพื่อนๆหลายคนลองใช้หัวใจของตัวเองนำทางการดำเนินชีวิตดูสิ ถ้าที่ผ่านมาเราใช้ตรรกะเหตุผลในการดำเนินชีวิตมานับครั้งไม่ถ้วน และก็ไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่าค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเรา หลายคนสับสน หลายคนว้าวุ่น หลายคนปลงไม่ตก แก้ปัญหาไม่ได้ เพราะชีวิตของเราที่ผ่านมา เราใช้ความคิด ใช้เหตุผล ใช้ตรรกะ ใช้ทุกการวิเคราะห์ที่อยู่ภายนอกรอบตัวของเรา มาเป็นการตัดสินชีวิตของเรา ถ้าวันนี้เพื่อนๆ รู้สึกว่ากำลังท้อ ไม่รู้จะไปยังไงต่อ ลองให้โอกาสตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเอง อยู่กับธรรมชาติ ถ้ารู้สึกว่าอยู่กับอะไรที่เราแล้ว ที่เราอยู่ด้วยแล้วมีความสุข นั่นแหละค่ะ ตัวตนของเราภายใน เขากำลังจะเปิดเผยให้เรารู้ว่าเราต้องอยู่กับอะไรจึงจะมีความสุข เราต้องมีชีวิตอย่างไรจึงจะค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเรา ใช้หัวใจนำทาง แล้วเราจะรู้ว่าชีวิตของเรามันมีค่ามากๆ มันมีความสุขที่ซ่อนอยู่ภายในจิตวิญญาณของเราเองเนี่ยแหละค่ะ ที่อยากจะออกมาเปิดเผยตัวตน นับครั้งไม่ถ้วน เขาพยายามที่จะแสดงตัวตนออกมา เพื่อให้รับรู้ว่าเราต้องใช้ชีวิตแบบไหน อยู่กับอะไรแล้วมีความสุข แต่ที่ผ่านมาความวุ่นวายของโลกภายนอก มันปกปิด มันปิดบัง ความรู้สึกภายในหัวใจของเรา วันนี้อยากให้เพื่อนๆ ลองทุ่มเทความรักทั้งหมดที่มี ให้กับตัวและหัวใจของตัวเราเองนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าหัวใจของเรา มันพร้อมที่จะนำทางเราเสมอ และหัวใจของเราเองเนี่ยแหละค่ะ พร้อมที่จะสร้างความสุขในทุกรูปแบบที่เป็นตัวตนของเราให้กับเราจริงๆ ลองให้เวลาทุ่มเทนะคะ เท่าที่ผ่านมาไม่ว่าเราทุกคนจะมีชีวิตมีอายุอยู่ที่เท่าไหร่กันแล้ว ถ้ายังสับสนอยู่ ยังหาทางออกไม่เจอ ลองให้เวลาที่เหลือทุ่มเทให้กับหัวใจและจิตวิญญาณภายในใจของเรานะคะ สิ่งใดที่เราอยู่ด้วยแล้วมีความสุข อยู่ได้นาน ถึงแม้ไม่ได้กินข้าว ไม่ได้กินอาหาร ลืมกินน้ำ คุณก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ คุณเพลิดเพลินกับมัน นั่นแหละค่ะ คือตัวตนของคุณ ลองให้โอกาส ให้เวลา ให้ความรักกับตัวตนและหัวใจของเรา แล้วตัวตนภายในจะแสดงหนทางที่เป็นชีวิตและจิตใจของเราออกมาให้เราจริงๆ ถ้าวันนี้สิ่งที่เราโฟกัสคือความสุข คือความสุขที่จากภายในตัวตนของเราจริงๆ เราจะได้รับสิ่งนั้นเมื่อเราทุ่มเทเวลาให้กับตัวและหัวใจของเรา เท่าที่ผ่านมาทุ่มเทให้กับทุกคน ทุกสิ่ง ทุกปัญหา ทุกการกระทำมามากพอแล้ว ลองหยุดดูนะ โอให้กำลังใจทุกคนนะคะ เพราะโอก็เป็นคนหนึ่งที่วิ่งตามหาความสุขความสำเร็จมาตลอดระยะเวลา สามสิบ กว่าปี จนกระทั่งวันนี้จึงได้รู้ว่าความสุขที่แท้จริงมันออกมาจากภายในหัวใจของเรา เมื่อเรามีความสุขมากพอ ตัวตนและจิตวิญญาณของเราเนี่ยแหละค่ะ เขาจะนำทางเราให้พบกับความสุข ความสำเร็จ การใช้ชีวิตที่เป็นจิตวิญญาณของเราจริงๆ แล้วเราจะรู้สึกเต็มอิ่ม ยิ่งเรามีความสุขและเต็มอิ่มกับชีวิตของเรามากเท่าไหร่ เราจะยิ่งดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต จากสถานการณ์ที่แย่ มันก็จะเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดี จากที่เราไม่มี มันก็จะทำให้เรามี หรือจากที่มีอยู่แล้ว เราก็จะมียิ่งขึ้น เพิ่มพูนขึ้น มันคือเรื่องจริงนะคะ เมื่อพลังงานในหัวใจของเรา มันเปลี่ยนโฟลว์ให้เป็นพลังงานของความสุข ความรู้สึกยินดีกับทุกสิ่งที่มีอยู่รอบตัว แล้วเราจะได้รับสิ่งดีๆ กลับเข้ามาสู่ชีวิตของเราอย่างน่าอัศจรรย์เลย มันคือเรื่องจริง มันเหมือนเรื่องเพ้อเจ้อ แต่มันคือเรื่องจริงที่กฎของแรงดึงดูด กฎของจักรวาล หรือพระเจ้า จะช่วยนำทางทั้งพระเจ้าในตัวตนของเรา พระเจ้าที่เป็นผู้สร้างโลก ทุกสรรพสิ่งล้วนเกื้อกูลเกื้อหนุน เมื่อเรายินดีกับทุกสิ่ง สิ่งดีๆก็จะยินดีกับเรา เมื่อเรายินดีกับทุกสิ่ง สิ่งดีๆก็จะยินดีกับเรา และพร้อมสนับสนุนเราในทุกวิถีทาง ทุกอย่างจะเปิดทางให้กับเรา ใช้หัวใจนำทางนะคะ เพื่อนๆ